ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุหมองสุบอนเบิร์ดสุขูสุคนมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวคำนาโมงเด้อพี่น้องเด้อข้าวงานพี่นึง
เมีย
คนเข้าไม่ใหญ่กันพี่น้องเบิร์ดรถหนึ่งเนี่ยยังบ่ได้ถ่ายฮักถ่าย ไปพี่น้องเบิ่งมาส้นกัน นี่บ่าวมุงมาซอย พี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้น โอ้ยเข้าเอาบ่ฮอดมันเย็นมันหีเข้าไป
ไปเลย ไหนแล้วกันทำไป
ทำแถวเลยวะ
คอยตรงกับฮักตรงนะเลย
แก่เขาเนี่ย
ยกเขาขึ้นไปเมียนเหล่าพี่น้องเอ้ยแล้วเลยก็ได้
มัดได้ เรียนข่าวต่อได้
มันเอาใหม่อ่อนมาเห็ด
บอกแตก บอกกระลักท่อแตก เดือนหนึ่ง ไปจอด ยังได้ค้นข่าวเมื่อสุดท้าย
รถหนึ่งก็ได้20กระสอบ
24ชอบ
ถ้า4สอบพี่น้องเอ้ย ใส่เกินหันก็บ่ได้ รถอีแตกก็ย่ำนะฮัก
นี่เป็นตากล้องให้เพิ่นก็ว่าไปสิ
เป็นตะกล้องให้เพิ่นพุ่น
ก็พูดเรื่องเดียว
อีนายเปี้ยเป็นตะกล้องให้มื้อนี้นะ
ชอบนะ ทำเก้าแล้ว ทำกันแล้วบ่
โอ้ยไปทางล้างบัด
เอาหัวเขา นี่เนาะดีกว่าเนาะ มันหล่น
ป้าโถพี่น้องไอ้ผู้ ขาวได้80สอบ
ได้สักขปูก็
อีกสอบหนึ่งเนาะ
ตามสอบ
สบายดีอีกครั้งพี่น้อง ไป พี่น้องไปเบิ่งไปชม อยู่เล่า ต่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ลูกเคยพี่น้องอันนี้ก็พัวสาวนางบ่าวมุง
สบายดีพี่น้อง
ว่าจะเอาไป3รถพี่น้องเอ้ย ให้มันแล้ว78สอบนี่
ไปมาครับได้ ไปครับเป็น
ซอยแห้งเพิ่นบ่คำยกนักบ่ได้พี่น้องเอ้ย แต่พื้นเอาของ คันยกเองบ่ได้คัน หากมื้ออื่นเช้าก็ฮู้เรื่องนะมาแล้วนั่นก็อัดยาเข้าไปอีกแล้วมาแล้ว ยาพาราเบิดเป็นแผงพี่น้องเอ้ย
อัดยาพาราเข้าไป กับบ่อยู่
คนมาให้เพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวคนเดียวแม่ใหญ่ก็โอ้ยเพิ่นก็ยากเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย แม่ก็ล่ะทุกเฒ่าแล้วเพิ่นอยากได้อยากมีกลัวลูกกลัวเต้าเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ
เห็นหน้าเพื่อแล้ว
ดีแล้วคนโบราณนี่
เพื่อได้เป็นกระสอบมานี่ห้อยเหมือนยาพาราหลายแพงอยู่
<laughs> โอ้ย
เหมือนเงินหลายร้อยอยู่
เห็นหน้าพี่แล้วนี่
ยากิน
ยาแก้รอยเบิดอยู่ ที่มันจักแพงกินละกินกินละกิน พี่น้องไปเบิ่งไปชมอยู่พุ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายมามุมไกลให้เบิ่งก่อน เอาพี่น้องที่มาสัมภาษณ์แม่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเข้าเพิ่นแล้วเพิ่นดีใจบ่เพิ่นได้เข้า เพื่อใดเพิ่นเมื่อยแห้งบ่เพิ่นใด เอาสบายดี
พี่น้อง
โอ้ยหลานก็เลย
แล้วเขาเลยไม่แห้งแน่พี่น้องเอ้ยลูกหลานไม่ให้ดีใจ ลูกหลานลูกชายหลานเคยมาแก่มา ไข่แม่ไม่แห้งสบายด
เพิ่นแล้วเพิ่นีมีแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่แห้งไงบัดนี้
เพิ่นก็
ลูกเห็นให้แล้วลูกชายกับหลานเคย
บ่ห่วงนะ
ภูมิใจมีแห้ง แล้วละเขาโอ้ย
ได้ใช้บอกเพิ่นเลยแม่ ได้เข้าสักสอบปีนี้
แล้วเขาก็แล้วเขา78 ชอบ
78
78 ชอบ
ลูกชายเฮ็ดปีแล้วคือได้56สอบนั่นสินะ
<laughs> ลูกชายเห็ด
พี่น้องเอ้ย
ลูกชายเห็ดไปแล้วนี่บ่ทอแม่ซ้ำแม่เห็ดปิ้นได้หลายกว่าลูกชาย
บอกคำเฮ็ดปีแล้วได้56สอบถงเดียวกันนี่ บัดแม่มาเฮ็ดเพิ่นได้78เทื่อแสดงว่าเพิ่นเฮ็ดหน้าคืนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่ได้มีคนหาเงินหาคำให้เนาะเพิ่นก็บ่
ผู้เดียว
ขาดเคลื่อนมาก็พอได้ค้ำได้ขายซื้ออยู่ซื้อกิน เอ้ยนั่นน่ะหลานกับพี่น้องเอ้ยยะๆกันเลย
ได้ก็จะให้ลูกงามไงก็พี่น้องเอ้ยลูกนี่แหละบ่มีเขา
โอ้ยคันคายลูกเอ้ย บ่คำคายบ่อุ้มเพิ่นบ่ได้เพิ่นอยากให้อุ้มพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาสบายดีกันบาดนึงเบิ่ง สบายดีกันบาดนึง สบายดี
มาที่ละสบายดี
มันติดบ่ใหญ่ติดคักเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย
แม่
ไปยังมาพี่ไปใหญ่ไป ดีใจได้ใหญ่แล้วแม่ใหญ่ชื่อนมให้ไป
เอาอย่างนั้นเอาอย่างนั้น
เดี๋ยวใหญ่ชื่อนมให้เร็ว
งอนี่ไอ้
โอ้ยชื่อนมให้เร็ว
งอนี่ นี่เอาขนมมา
โอ้มีขนมไปใหญ่มีนม
เหลืออยู่รถสุดท้ายบาดพี่น้องเอ้ยเอาไปเลย2รถ เอาไปอีกรถนึงก็เบิด อายุเพิ่นหลายเลยพี่น้อง72 73ปีเด้ แต่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเจ็บแอวเพิ่นก็ได้ แอวบ่ดีกันเพิ่นก็ได้ เพื่อนเพิ่นก็สิได้ขายเพิ่นอยากเอาไว้ตอนแรกเบาคำก็เลยว่าให้ขายซะพอได้ใช้หันนำเพิ่นน่ะนะ พอได้เบาแฮงเพิ่น เพิ่นก็สิขาย รถมาแล้ว เคยก็ รีบกันพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นอยู่ห้วยม่วงเพิ่น แม่เพิ่นเอาสองคนเนาะหลาน เด็กเผาให้ลูกเคยเมื่อกับบัดนี้ มีหยังก็ไปเบิ่งโซนกันเด้อพี่น้องฝากติดตาม บ่าวคำเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวคำก็สิพยายามหาคลิป เน้นๆให้เบิ่งเนาะ เขียนผิดเขียนถูกขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบ่าวคำบ่ค่อยเก่งเป็นหนังสือพอเท่าใดเนาะ อ่านได้แต่เขียนบ่ออก อย่าให้พี่น้องเอ้ย เอ้าขึ้นเลยพี่น้อง
บ่ขาดซ้ำเนาะ
เออบ่ควด
ที่รอของกี้นี่ จนแฟนเราของกี้นี่
เบิดแล้วพี่น้อง เกียรติสุดท้ายเด้อพี่น้องนี่เด้อ
ตอนนั้นเอาไว้อยู่เนาะเนาะ
ตอนนั้นเอาไว้อยู่นอก โอ้ย เกียรติสุดท้ายเกียรติสุดท้าย รถคันมาคอยาว ฮอดเลยพี่น้องฮอดเฮือนเลย ที่ได้20 กว่าสอบรถหนึ่งรถหนึ่ง สามรถพี่น้อง มาไปพ่อของดีพี่น้อง อุ้ย จานผ่านเลย สุกคาเครือ2 วี 3 วีพี่น้อง เดี๋ยวบอกข้ามีตัดมือกินเลยได้นี่ สบายดีพี่น้องเห็นอยู่บ่เนาะ
ตอบแซงทางหลัง
เป็นลมพี่น้องเลย เป็นไรๆอยู่บ่เบิ่งดูพี่น้อง เต็มเหล้า
พอดีเต็มแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บอกคำน้ำโมงหรือว่าให้ยายคนเดียวก็ได้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวบอกคำจบคลิปให้ โอ้เมื่อยพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นคนจ้าเถื่อได้นี่คนเขานี่ เต็มเลย แต่บ่มุงมาซอย อู้ ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมกัน
มันก็ได้แล้ว คนข่าวแล้วเพิ่นก็สิตัดกล้วย
มาพี่น้องมา แต่อาหารดี
เละเอา ยังอันนี้เละเอาเทื่อละหวีบ่
เธอวี
เออตะเทิงก็เละแล้วเทื่อนึงเนาะนี่
วีแล้วสองวีสามวีแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
ว่ามันจะเบิดชีวิตเบิดเครือใช่เนาะ
<laughs>
เอ้ามือกระสั่นให้พี่น้องเอ้ย ฮะ มันจะได้บ่วีนี่ แน่ว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าว
อาหารดี
กองเลย ได้ครึ่งหวี
อ่ะ
ที่เหลือตกเบิด
เออ เอาวีหนึ่ง
วิ่งแต่สุกแล้ว มันวิ่งทางนะ มันเริ่มใสแล้ว
แน่หล่นเลยพี่น้องเอ้ย
สิหล่นอีกเลยมั้ง
วิ่งกับสุกแล้วมันมี
มันใสเลย น่ะ
มันลึกนะ
ไปคนครับ
ไปผมก็
ไปคนตะเอ้ยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะตอนนี้จบคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
10 นาทีพอดี
ติดตามให้เบาคำเด้อพี่น้องอยากกินกล้วยก็ได้กินเนาะ มาหันนี่ก็เบิดเท่านี้นะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อ FC เบาคำสาธุ